สนับสนุนให้คนไทยมีสุขภาพดี โดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพของขวัญจากธรรมชาติ
และวันนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญค่ะที่ถือว่าด้วยวัยนะคะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่จะมีปัญหาเรื่องของสมองจะมาพูดคุยกันนะคะถ่ายทอดเรื่องราวแล้วก็วิธีการแนวทางในการดูแลสุขภาพของตนเองค่ะสวัสดีค่ะคุณป้านกยูงค่ะ
สวัสดีค่ะ
พูดถึงเรื่องวัยตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
หกสิบเอ็ดจ้ะ
หกสิบเอ็ดปีด้วยวัยขนาดนี้คุณป้ามีปัญหาเรื่องของความจำอะไรพวกนี้ไหมคะ
มีมากเลยแบบ
มีมากเลย
แบบยังไงอะเป็นคนขี้ลืม
ลืมอะไรบ้าง
สมมติว่าเออเนี่ยป้ายืนตรงเนี้ยป้าจะเอาจะเอาขันน้ำเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เออจะเดินไปเอาขันน้ำเนี่ย
ค่ะ
ป้าก็ไปเลยเดินไปเลย เดินไปถึงตรงนั้นเอ๊ะเอาอะไรวะต้องกลับมาที่เก่า
อืม
เอออ๋อแล้วก็กลับมาที่เก่า
<laughs> กลับมาที่เก่าเพื่อที่
อ๋อรู้เอาขันถึงกลับไปเดินเอาขันมาไม่ได้เงี้ย
อ่า ฮะ
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น คือพอไปถึงแล้วลืม
ลืมแค่แค่เดินแค่
แค่เดินไปแค่นี้นะอ๋อ
ใช่นั่นแหละ ไปถึงตรงนั้นเอ๊ะเอาอะไรกลับมาที่เก่าอ๋อเอาไอ้นี่แล้วก็ถึงจะกลับไปเอานั่น
อ๋อค่ะเป็นอย่างนั้นเรียกว่าลืมมาซะดื้อๆแล้วมีการลืมเรื่องอื่นๆอีกไหมคะที่แบบ
เป็นอย่างนั้น ลืมมาตื้อ
อยู่ดีๆก็ลืมอย่างเช่นพวกสำคัญสำคัญต่างๆเอกสารเอ่ยอะไรเอ่ยมีลืมไหมคะ
ก็แบบสมมติเราจะไปทำธุระอะไรบางทีเราอ้าวขึ้นรถไปแล้ว
ค่ะ
ต้องกลับรถมาอีกลืม
อืมเสียเวลาอีก
เป็นประจำ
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 เริ่มมีปัญหาเรื่องของความจำตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ก็ห้าสิบกว่าๆมา
ห้าสิบกว่าๆก็เริ่มมีปัญหาแล้วเนาะ
มีก็มีละคนวัยนี้มันก็อย่างเงี้ย
ลืมกุญแจบ้านเอ๊ะล็อกประตูหรือเปล่าเริ่มย้ำคิดย้ำทำ
ประจำใช่ ใช่
ใช่ไหมคะล็อกประตูหรือเปล่าเดินไปอีกทีไขไข
คือคือคือล็อกแล้วเนี่ยแล้วก็ออกไปเนี่ยเอ๊ะ
ค่ะ
ล็อกก็ยังกลับใหม่ๆมาดูก่อนอ๋อล็อกแล้วนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ไม่ใช่แค่อาการหลงหลงลืมลืมเท่านั้นนะคะที่คุณป้านกยูงเจอในวัยนี้ ยังมีอาการอื่นๆตามมาแบบไม่ได้หยุดหย่อนเลยเลยค่ะ
เป็นความดัน
ความดัน
ความดันสูงแล้วก็ น้ำในหูไม่เท่ากัน
น้ำในหูไม่เท่ากัน
แล้วก็ขาขืนเนี่ย มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
ไม่ค่อยไม่ค่อยดีขาไม่ค่อยดี
ค่ะ ขาไม่ค่อยดีนะคะทำให้การดำเนินชีวิตอะไรต่างๆเราค่อนข้างลำบากพอสมควรหรือเปล่าคะ
อ่า ใช่ใช่
แล้วช่วงที่น้ำในหูไม่เท่ากันมันมีอาการอะไรยังไงบ้างคะ
มันก็จะมึนมันก็จะ หัวเนี่ยมันจะหมุนนอนไปเนี่ยจะนอนนอนไปแล้วก็ดิกไม่ได้เลยเนี่ย
อืม อืม
คือถ้าลุกขึ้นเราเราลุกขึ้นเนี้ยหัวมันจะพุ่งอย่างเดียวเลย
ค่ะ
มันหัวพุ่งไปอย่างนี้เลยอ่ะเราต้องนั่งเฉยๆเลยเนี่ย
อ๋อแล้วคุณป้ารักษาตัวเองยังไงคะ
ก็ทีแรกก็ไปหาหมอโรงพยาบาล
ค่ะ ค่ะ
มันก็เอายามากิน
อืม
ยามากิน
ค่ะ ก็คุณหมอก็จ่ายยาเพื่อเป็นการรักษาทั้งเรื่องของความดัน
ใช่ ใช่
น้ำในหูและอาการปวดขาอะไรต่างๆด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ ก็ปวดขาก็เป็นเรื่องปกติก็ยังไม่ไม่หาย
ก็ยังไม่หาย
ก็ยังไม่หายก็
อืม
ก็เหมือนเดิม
ด้วยวัยด้วยอะไรด้วยนะคะค่ะและนอกจากที่คุณป้าได้รับการรักษาจากคุณหมอนะคะแล้วคุณป้ามีตัวช่วยอื่นๆอีกไหมคะ
ด้วยวัยใช่ใช่ ใช่ ตัวช่วยก็คือเป็นคนเชื่อคนยากอ่ะ
อืม
เพื่อน
ค่ะ
หลายๆคนเขาก็
ค่ะ
มาน้ำสมุนไพรตัวเนี้ย
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ ก็ไม่ไม่เชื่อหรอกเราก็บอกไม่เชื่อหรอกฉันเป็นคนเชื่อคนยากก็บอกเออไม่เชื่อก็เรื่องพูดจะพูดได้ป่ะไม่เชื่อก็เรื่องเองอะไรประมาณเนี้ยแล้วเสร็จแล้วแบบเออเออแล้วก็ตอนหลังก็ดูก็เอ๊ะเอ๊ะเขาแลดูดีขึ้นอะไรเนี่ย
อืม อ๋อค่ะ ค่ะ
เราก็เลยลองไปซื้อดู
อื
ไปซื้อมา
ม
เออกินทีแรกก็ยังเฉยๆอยู่
ค่ะ
พอกินไปสักสักสักระยะหนึ่งสักขวดแรกเราก็เห็นผลแล้วเออมันดีขึ้นนี่อะไรเงี้ย
ค่ะ
มันก็จะเห็นผลไงว่าเออมันดีขึ้นเออขาก็ไม่ค่อยปวดเออแล้วความจำก็เออเออจะมันจะป้าจะเป็นคนที่ว่าขายของจะต้องจดทุกวันว่าใครซื้ออะไรอะไรแต่อะไรเงี้ยป้าเป็นคนจดทุกวัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
คือจะได้รู้ว่าวันนี้เราได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย
อ่า
แหมการนับเงินนับทองในช่วงวัยนี้นอกจากจะมีความสุขแล้วนะคะ ยังเป็นผลดีในด้านความจำอีกด้วย ลองนำเทคนิคนี้ของคุณป้านกยุงไปใช้กันนะคะ
ไม่ได้อนุมานไปเอง
เปล่า
ไม่
มัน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 เป็นเรื่องจริง
มันเป็นเรื่องจริงอือฮึว่าเราไม่ค่อยนึกนะอืม
จากตัวเรานะคนอื่นเราไม่รู้แต่รู้เรารู้ตัวเราว่าเราเป็นอย่างนี้จริงๆ
ค่ะ ก็คือว่าเราสุขภาพร่างกายดีขึ้นเรื่องของความจำทำทำทำงาน
ใช่ใช่ ทำงาน
ได้ดีขึ้นใช่ไหมคะ
ป้าค้าขายอะป้าขายของอะ
อ่า
ก็ยัง
เรื่องของตัวเลขเราก็ต้องเป๊ะนิดนึงใช่ไหม่และที่สำคัญขายของเราคิดได้คิดได้ใช้สมองทุกวันมันก็เหมือนเป็นการฝึกสมองได้ไปในตัวนะคะ
ใช ใช่ใช่ อ่า นั่นแหละ
แล้วเรื่องของเครื่องดื่มที่บอกว่าเป็นตัวช่วยเนี่ยคุณป้าให้ความมั่นใจยังไงที่ว่าแบบ เออมันคุณภาพมันได้หรือว่าเราดูอะไรยังไงคะ
มันก็ คุณภาพอะได้เลยตอนก่อนนะป้าก็ยังห้าสิบห้าสิบไม่แน่ใจพอเรากินไปสักระยะหนึ่งก็โอเคป้าให้เต็มร้อยเลย
อืม ค่ะ อืม คือเราวัดด้วยตัวเราเอง
เกินร้อยเลยใช่เกินร้อยเลยเพราะว่าอันเนี้ย
ค่ะ
ป้ากินไปด้วยจากความดันน่ะตอนนี้ป้าก็ปกติ
อือฮึ ค่ะ
ไปวัดหมอบอกเออปกติปกติแล้วนี่
ค่ะ
ก่อนเนี่ยป้าเป็นเยอะๆเลยจะกินปกติก็จะกินครั้งเดียว
ค่ะ
พอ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 ไปป้าไปนะมันไม่ลง
อืม
มันไม่ลงพอหมอก็ให้กินเช้าเม็ดหนึ่งเย็นเม็ดหนึ่ง
ค่ะ
แต่ตอนเนี้ย ป้ากินเหลือเม็ดเดียว
ค่ะ
แล้วบางทีป้าก็วันนี้กินพรุ่งนี้ป้าไม่กินบางทีสองสามวันป้ากินสักหนหนึ่ง
อืม อื
คือไม่กินแล้วไม่กินทุกวัน
ม ค่ะ
ไม่ไม่ได้กินมันก็ไม่เป็น
ค่ะ
ก่อนนะถ้าไม่กินนะมันจะ บึบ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 
อืมก็คือตอนนี้สุขภาพร่างกายถือว่าดีขึ้นเยอะแล้วล่ะ
เด
นะคะก็ตรวจแต่ว่ายังคงตรวจเช็คตลอดตลอดเนาะ
ต้องเราต้องไปเราต้องไปแต่ว่าพูดถึงว่าเรากินไอ้
อ่าด้วยอายุขนาดนี้
ไอเนี่ยสุขภาพตัวเนี้ยถ้าสมมุติหมอให้กินลงมาเรากินควบคู่ได้ไม่เป็นไรป้าก็กินอยู่
ค่ะ ค่ะ
เออ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับเป็นตัวช่วยที่ดีในการดูแลรักษาสุขภาพนะคะ วันนี้ค่ะทางรายการต้องขอขอบพระคุณคุณป้านกยูงเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่มาร่วมถ่ายทอดประสบการณ์นะคะ
ดีค่ะ
ในการดูแลรักษาสุขภาพ เผื่อว่าจะได้แข็งแรงแบบคุณป้านกยูงกันนะคะการมีสุขภาพที่ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ ถือว่าเป็นกำไรชีวิตที่ทุกคนต่างปรารถนานะคะ แต่การที่เราจะมีสุขภาพดีได้นั้นนะคะ ก็ต้องอยู่ที่วิธีการดูแลสุขภาพของตัวเองให้อยู่ในวิถีของความสมดุลนั่นเองค่ะ ติดตามรายการอโรคาวาไรตี้กับฟ้ารุ่นรุ่งและแนวทางในการสร้างสุขด้วยตัวเราเองได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ